เราจะตีทั้งหมด3ลูกต้องอยู่ในแฟร์เวย์ลูกละแต้มใครแพ้เลี้ยงชานม
การเป็นตัดขาว
อีลีธรรมดานะ
รอบ10ครับ
รอบ 10 4R
โอเค
ทุกอย่างเลย
จะได้สักแต้มไหม
น่าจะพระจันทร์น่ะลูกเนี้ย
เฮ้ยตีเบาๆนะเนี่ย อันนี้คือเราสุ่มได้ก้านไหนเพื่อนอีก2คนจะเลือกสเปคก้านนั้นให้
ใช่สงสัย
เอาชานมท่านไหน
พี่เลือกเลยแต่ผมใส่ให้
ขอแบบหวานน้อยได้ไหม
หวานน้อย่
นี
เฮ้ยมันตีเบาลงไป LS
S
ว้าว อ้าวอะไรวะ คุณทำอะไรผม มาทบทวนกฎอีกทีหนึ่ง
เราต้องตีให้อยู่ในการ spin เลือกหัว driver มา
ไหนเรามีหัวอะไรบ้าง
Callaway Elite ครับทุกรุ่น
อ่าฮะ
QI35 ครบทุกรุ่น แล้วก็ Titleist ครบทุกรุ่น เราเอาแค่นี้พอ แล้วก็ปิงแถมมาอีกอันหนึ่ง
โอเค
10หัว
มี3คน
มี3คน
9หัวด้วย
ใช่มันจะได้ตีคนละก็6หัวแหละ
เอาไป combination ละคนละ3ลูกต่อ combination เราจะตีทั้งหมด3ลูกต้องอยู่ในแฟร์เวย์ลูกละแต้ม
ส่วนก้านเราก็จะเอาเป็นยอดนิยม
ก้านมาแนะนำก้านมาก้านมีอะไรบ้าง
ยอดนิยมเท่านั้น Auto Power Diamana Whiteboard Ventus แดง Ventus ดำ Ventus ฟ้า tourad VF tourad GC
นี่กี่ก้านเนี่ย
Diamana BB
10ก้านเหมือนกัน
แล้วก็ Ventus ขาวใช่
โอเค
ครับ
โอเค มา3คนเริ่มกันครับวันนี้ใครแพ้เลี้ยงชานม
บวยสุดเลี้ยงชานม
บอยสุดเลี้ยงชานม
โอเค
คุยกันว่าอะไรนะบวยสุดคืออะไรนะ
ตี combination ละ3ลูกสุ่มนะก็คือถ้าสมมติอยู่ในแฟร์เวย์และเกิน220หลาจะได้1แต้ม
ได้1แต้ม
โอเค
สะสมทั้งหมด3แต้ม
จัดไป
3แต้มตอน1รอบ
ใช่3 แต้มต่อ1 รอบ
เราจะตีคนละ3รอบ
ใช่
เอามาให้พี่ปอก่อนนะครับพี่ปอจะได้ combination อะไร
เลือกหัวก่อนได้พอ
กดหรือหมุน
กดครับ
กดพอ
เอ้ยเยอะ
พี่ปอจะได้เป็น
เฮ้ย
เอ้า
โอ้โห
ได้เขาได้หัวตัวเอง GT3
เดี๋ยวผม
หัวเก่าหัวเก่า
กับก้านอะไร
ก้านครับ
ก้าน
GC ไหม TP ถ้วย
ว้าว อ้าวอะไรวะ แต่ถ้าตีไม่โดนแฟร์เวย์นี่อายเขานะ
เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ
อายเลย
วันนี้เราเลือกสนามไหนกันครับสนามที่เราคุ้นเคยโอ๊กมอนซึ่งเป็นหลุมหนึ่งของ RG City นั่นเองนะครับแต่นี่คือของจริงซึ่งแฟร์เวย์แคบมาก
สวัสดีครับผมเอง
อันนี้คือเราสุ่มได้ก้านไหนเพื่อนอีก2คนจะเลือกสเปคก้านนั้นให้
ใช่
พี่ปอเอา
อย่างแย่
อันนี้ยังใจดีนะ 4X เนี่ย
เออแบบตีสบายเช้าเช้า
4X ใจดีนะ
ยัง X นะเดี๋ยวมาดูครับเขาเป็นไงมาครับ round 1
4X GC
GT3
G3 ใส่ GC 4X
ใช่นั่นมัน
พี่ถึงแจ้งว่าใช่ 4X เพิ่งทำมาเลยอุ้ย
จริงเหรอ เฮ้ย โอ้โหเป็นท่อ หรือว่ามันต้องโอ้โห
โอ้ topspin ใส่ด้วยเมื่อกี้
1แต้ม
305หลา feel เป็นไงพี่เบาไหม
feel ดีดีกว่าที่ใช้อยู่อีก
สบาย
จริงเหรอ 4X ได้ข่าวอยู่
ขวาเปล่า
อุ้ย ไม่ขวา
โอ้โห
นิดนึงนิดนึง
ไม่นิดอะกลางเป๊ะเลย
จริงเหรอ
เราเล่นอะไรนะเราเล่นเอ้ยเด้งไปเด้งไปเด้งเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยขวาดิขวาดิ อยู่303 หลา
คือบอกให้เกิน220ปอมมันซัด300ไม่กลัวอะไรเลย
เต็มเหนียวทุกดอกอ่ะ
อ้าวได้ยินว่าบอม
2 แต้ม
2 แต้ม
งั้นสุดท้ายใส่ๆนะ
สงสัย
สงสัย
เอาทานนมท่านไหน
พี่เลือกเลยเดี๋ยวผมใส่ให้
ขอแบบหวานน้อยได้ไหม
หวานน้อย่
นี
ใส่
เอ้ย เฮ้ยนี่ใส่สุดเลยเหรอ
เอ้ยมันตรงไปปะวะ
พี่ปอ
โอ้ยข้าน้อยขอคานแล้วอะ
พี่ปอใส่เต็มข้อเลยเหรอเมื่อกี้
300 กว่าทุกลูกด้วยอ่ะโหดไปปะ
4x ครับ
310
CX อ่ะจบรอบแรกไปนะครับพี่ปอ3 แต้มเต็ม เก่งว่ะตามพี่ก่อน
ได้ตามพี่เลย
ตามพี่รอบแรก
GT2
G ที่2
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันได้ยินเราปะเนี่ย
ล็อกมุมมั้ยเนี่ย GT2 ใส่ก้าน
G ที่ 2ใส่ก้านเอา Ventus Blue
ใช่มันจะทำมาตามเรา
หรือ Auto Power ได้ Ventus Blue หรือ Auto Power ก็ได้
อุ้ยไวบอร์ด
Diamana
ไวบอร์ดตัวใหม่
W ย่อมาจาก Whiteboard เหรอ
WB ใช่
โอเค
ไม่เคยได้ยินเลยอ่ะ
Diamana WB นะครับ GT 2 loft 11 53x น่าจะแข็งมากเลยนะ 6x ก็ตีไม่ไหวนี่ 53x
อืม
ใช่
เนี่ย
อุ้ย
โอ
เนี่ย้ สุดยอด
เฮ้ย
เฮ้ยพอ
เอ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย เอ้ย
โอ้ยบอร์ดซ้ายที่คุณ
เดี๋ยวเล่นขวาให้นิดนึง
ตกตรงนั้นมันจะหายากหน่อยนะ
ทำไมมันถึงเลี้ยวล่ะตอนแรกตรงนะ
อ่ะ
ใช่ตอนแรกตรงมาก
ใช่ 0 แต้ม เอ้ย
เอาเว้ย
เนี่ยออกเหมือนกันเลย
นี่โอเคนี่โอเค
แต่อันนี้โอเคเอ้ย
หยุดเลี้ยวหยุด
เอ้
พอ
เลี้ยวทำไมมันเลี้ยวอ่ะทำไมมันเลี้ยว
ยแข็งไปอ่ะ เอ้ย
เฮ้ย
ใช่ไหมพีเตอร์
2 แต้มอะไรครับ
อะไรวะ
เลี้ยวอย่างนี้คือแข็งไปใช่ไหม
ใช่
สปินน้อย
จะเป็นน้อย
แข่งไปแน่เลยถ้างั้นอ่ะ
มันจะออกดีมากเลยอ่ะ
ใช่ วิเขาสาขวาเลยกิฟเล็กด้วยแหละ
เอออย่าเลี้ยวหยุดหยุดโอเคเอ้ยเอ้ยหยุดเลี้ยวหยุดเลี้ยวหยุดเลี้ยว
เดี๋ยวนี้เขาชอบคลิปเล็ก สม่ำเสมอมาก
โอ้โห โอ้ยอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปนะ
27 28อยู่นะ
27 28อยู่นะ
สปิน 2,000 เป๊ะ
เออ
ถ้ากิฟใหญ่ผมว่าพี่บูมได้เลยอะ
เฮ้ยหนึ่งแต้มครับ
โอ้โหสุดยอดพี่บูม
มันเลี้ยวที่สปินเลยอ่ะเมื่อกี้
โอเคหนึ่งแต้มก็ยังดีกับไม้ที่ไม่เคยตี
เออ
feeling โอเคเลยนะ
ใช้ได้ป่ะ
feeling ดีเลย feeling เดี๋ยวมาดูเต้ย0 แต้มเอ้ยเดี๋ยวมาดูเต้ย3 แต้ม3 แต้ม3
โอเค
แต้ม
ไม่มีละไม่มีหัวเฮ้ยไม่เหลือแล้วว่า
เอามา เต้ย เต้ยรอบหนึ่งเต้ยรอบหนึ่งเต้ยรอบหนึ่ง
อีลิท
อีลิท
โอเค อีลิท
Elite ครับ Elite ธรรมดาใช่ไหม
ใช่อีลิทธรรมดาครับส่วนก้านเนี่ย
ธรรมดา ก้าน ตึ๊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 
เวนตัสขาว
เวนตัสขาวมันเบาไปไม่ใช่เหรอ
เลยเตยตีขาว
มาเต้ย
โอ้โห
ปอมาหายให้มันหน่อย
สีขาวสีขาว
โอ้โห
นี่ใครยังไม่เคยเห็นนะครับทุกคนเวนตัสตัวใหม่สีขาวซึ่งสเปคมันจะอ่อนกว่า
ใช่
อื่นๆเราเลยเลือกนี้ให้เขานะครับ
เลดี้
4R แถมกิฟชมพูให้ด้วย
เลิก เลิก
เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะไหวไหม
หัวอีเลการเป็นตัดขาว
อีลีธรรมดานะ
รอบ10ครับ
รอบ 10 4R
โอเค
ทุกอย่างเลย
จะได้สักแต้มไหม
น่าจะพระจันทร์น่ะลูกนี้
เฮ้ยตีเบาๆนะเนี่ย เฮ้ยเลี้ยวอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
cut fade ไง
เอ้ย
cut fade ไงพี่บูม
สวยจ้า
เฮ้ยตีไกลยังวะ
เฮ้ยพี่ปอไม่แย่นะพี่บูมไม่แย่
เอาไข่มุกไหมหรือว่า
เอาหวานน้อยได้ครับ
300
หวานน้อยได้ไหม
ตีสบายสบาย
312เลยอ่ะ
กลับมาลูก
โห
กลับมายังกลับมาว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
เขาคัดเฟด
เอ้ยไม่ได้แล้วตกซ้ายไป
เฮ้ยอย่า
โอเคโอเคโอเค
โอ้โห
เริ่มขวาหน่อยเริ่มขวาหน่อย
เดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
เริ่มขวาหน่อย ขวาหน่อย
เริ่มขวาหน่อย
เริ่มขวาหน่อย
ซ้าย ออกนู่นเลย
ใช่
โอ้โห หัวมันดองง่ายไปอ่ะ
เดี๋ยวโอ้ยไอ้แฟร์เวย์นี้ไม่นับนะแฟร์เวย์นี้ no ไม่
ไม่ได้เหรอพี่เล่น
เฮ้ย
นับไม่นับ
เล่นอย่างนี้ไม่ได้เหรอ
แฟร์เวย์
เออ no no no
ไม่แฟร์เวย์แล้วไม่แฟร์เว ย์
no no โอเคโอเคหนึ่งแต้ม Welcome to the club
โอเค ไม่เป็นไรเรามาด้วยกันต่อ
ไม่เป็นไรเราหารค่าชานมได้
อาหารค่าชานมได้
เอาละครับจบรอบแรกปอ3 แต้มผม1แต้มเต้ย1 แต้มเดี๋ยวมาดูรอบ2กันครับผมตามพี่ปอต่อนะครับรอบที่2
โอ้โห หนึ่งแต้ม
QI 35ไม่เคยลอง
อะไร
เดี๋ยวมาดู รอบที่2ของปอนะครับหัว
เฮ้ยมันแบบ
เนี่ย
record ปะ
มันต้องพูดก่อนไง
มัน record ปะ
ทำไมปอมันพูดได้ทุกอย่างเลยวะ
มัน record ปะ
มันต้องพูดก่อนไง
QI 35 Max
อ่ะเจอกับ
VF
มันเลือกได้เลยเหรอวะ
เลือกได้เลยต้องพูดก่อนมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ย
คือมือมามัมกันอยู่นะครับ อะไร
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ถึง
ไม่ถึงไม่ถึง
อีกนิดอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไดมาน่า
ได้มาหน้า BB BB ย่อมาจาก
เอาแล้ว
BB เนี่ยมาจาก Blue Board ครับ เป็นตัวเป็น
Blue Board
Flight High Very High
Very high เลือกสเปคอะไรให้บอก
เฮ้ยห่า
43 S
เดี๋ยวนี่มัน 53 TX
เอ้ยขอเป็นอันโอเค
เอาให้มันย้อยๆเอาให้มันย้อยๆเห็นไหมครับว่าร้านนี้มีให้ลองทุกแบบทุกรุ่นทุกหัวทุกสเปค
ขอโทษนะครับ
ปรับแป๊บเดียวก็ลองได้แล้วนะครับเดินตัดหน้ากล้องก็ทำมาแล้วนะครับ
ขอโทษครับ
<laughs> มาลองได้ที่ JPR11 นะครับวันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกอยู่เป็นเกมสนุกสนานเฮฮาทั่วๆไปนะครับไปรอบ2ปอ
โอ้ QI สวยมากเลยอะ
เฮ้ย
QI 35 Max
แต่สีเข้าอ่ะพี่ปอจัด
รอบ8
โอ้โหไปแล้ว
ไปแล้วไปไหน
กลับมาลูก
เฮ้ยมันกลับมาเฮ้ยมันตรงจัง
อย่า
ไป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 
กลับมาลูก
มันแข็งอะดิ
ไปไป ไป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 เย
โอ้ no
้
ไม่อยู่ไม่อยู่
นี่ขนาดลูกไม่ดีเขายังเกือบเลย
เกือบรอดอ่ะ
เข้าใจละเข้าใจละ
ได้ละ
รอบเดียวเข้าใจเลยอ่ะ
ว่าอย่าไปหวังอะไรเยอะ
อ๊อฟ
เฮ้ยมันตีเบาลง ไป
เราต้องทำความเข้าใจกับมัน
ไป
อุ้ย
ไป ไป
เย้
หลุด
โอ้
หลุด
อ๋อลูกแตก
สูงสูงเฮ้ยตีจนลูกแตก
อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่บอลขอหน่อย
ไม่เกี่ยว
อุ้ย
เฮ้ย
ขออีกลูก
นี่
รอบสาม
ได้ไปเลย โอ้โหย โอ้โหย
เดี๋ยวมันตรงนะ หลุด
ลองแตกเนาะ
ไม่ขึ้นเลยนะพี่บอล
ขอแบบหวานน้อยนะวันนี้
ได้
ยัง3แต้มอยู่นะครับปอจ้บรอบ
โอ
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
สองไป เฮ้ยเรามีโอกาสตีตื้นปอนะขอหัวแบบสบายๆหน่อย
ได้ Triple Diamond
Triple Diamond
Triple Diamond มัน ไม่
Triple Diamond
สบาย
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 สบายสบาย
ไหมอ่ะ
สบายจริงสบายจริง
เลย เนี่ย
ไป LS
LS QI35 LS
QI35 LS ครับ
เดี๋ยวเจอกับตัวนี้
กับ TPT ครับ
โอ้โห
จะเคาะไปอ่ะ VF
VF
เอ้ยโอเคการนี้ก็ยังเคยตีโอเค
สเปคพี่ปอเลือก
มา
ฮะ
พี่ปอเลือกสเปค
VF กับ QI35 LS ครับผม
ขอแบบ สเปคแบบ
อันนี้ QI35 LS พี่เอาหมุนน้ำหนักไว้หน้า
CS เหรอ
CS
เอามา CS
แต่พอคิดดูแล้วอ่ะเขาเป็นคนตีโด่ง
แล้วใครเก็บตังค์อ่ะ
ใช่ loft เนี้ยจะเป็น loft 8เลยครับ
เพราะบูมตีโด่งใช่ไหม
อันนี้
ใช่
แล้วมาเจออันนี้อาจจะดีก็ได้
ต่ำอันนี้ต่ำหมดเลยนะ
เออมันอาจจะตัดกัน
อุ้ย
ขอสองแต้มพอ
นั่นไง
ให้เขา
โอ้โห
น่าจะดีเลยอ่ะ
เฮ้ย
โอ้โห
ลอยเหมือนที่คิด
แล้วไกลด้วยประเด็น
กลางแบบนี้ได้2แต้มปะ
ไม่ได้ได้แต้มเดียว
ไม่ได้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 
เฮ้ย
หรือว่าอันนี้เลยปะ
หรือว่า
อันนี้เลยเหรอ
เออขายเลย
แต่สแมัชมันอยู่49นะ
เออ
ลูกนี้
มันใช่ว่ะ มันใช่ว่ะ
เอ้ยพี่บูม
อย่าเลี้ยวเยอะอย่าเลี้ยวเยอะอย่าเลี้ยวเยอะ
พี่บูม
โอ้โห
26 27
เข้าปอแล้ว3 แต้มแล้ว
27ทุกลูก เออว่ะ
เฮ้ยเข้าแล้ว
แต่แต้มเดียว
เต้ยเอาร้านอะไรเดี๋ยว
พี่อยากกินเป็นไข่มุกหรืออยากกินเป็นบุกครับ
เฮ้ย
ชิลมาก
โอ้โห
เฮ้ย
ส
35 LS
สเปคอย่าเพิ่ง yes
วันนี้ออโต้เสีย
โอ้โห
อย่าเพิ่ง yes โอ้ yes
เอ้ย27ทุกลูก
หรือว่าอันนี้มัน
275ด้วย
หรือว่าต้องเป็น
276 277โอ้โห
3 แต้ม
โอ้โห
3 แต้ม
3 แต้มเลยอ่ะ
3แต้ม
3แต้มรวดเฮ้ย สุดยอดเมื่อกี้พี่ตีอะไรอ่ะ VF เหรอ
เมื่อกี้พี่ตี VF
โหอยากตีสุดเลย VF เนี่ย
มา
โหเหลือไม่เยอะแล้วอ่ะ โหวันนี้ต้องอยากได้ lady ทั้งหมดเลยได้ไหมอ่ะขอร้องนะ
คุณทบ
ปิงจี440
โอเค
ปิงมาแล้วครับ
ยังไม่เคยตียังไม่เคยตี
ปิงแรกกับก้าน
พี่บอกตีเลยไม่ได้แต่ไหนแต่ไรละ
เฮ้ยจะปั๊บปึ๊บ Ventus Blue
โอเค
โอเค
รับได้เอาสเปคอะไร
อันนี้ blue กับ blue เลยนะ
เอาสเปคอะไร
ไม่บอกครับ
เห็นเลย รู้เลย
เราก็อยากดูยังไม่เห็น
50 R2 ชัวร์
ถูกต้อง
กิฟแดงอ่ะ
5R2
โอ้โห
TP1 น่าโดด
มา 5R2
จิตใจร่มๆกันเนี่ย
โอเค
จริงๆถ้าตีแรงนี่ออกไปนู่นเลยเข้าเมืองทองเลย 5R2 ครับ
เทมโปเขามาว่ะ
เฮ้ย
<laughs> ออกนู่นเลย
โอ้โห
เลี้ยว
เฮ้ย
กลับมากลับมา
เขาคัดเฟด
นี่ผมแบบอย่างนี้เลยนะ
กลับมา
เขาคัดเฟด
เฮ้ยเข้าว่ะเฮ้ยใช่ละ เฮ้ยใช่ละ
แล้วไก่ด้วย
กลางสุดๆอ่ะ
ไก่ด้วย
ไกลมาก
ถ้าตีตรงขนาดนี้ได้3 แต้มป่ะครับ
รอบแรกมันตี เฮ้ยไม่ได้ครับพูดไปแล้ว
อ๋อไม่ได้เหรอ พูดแล้วจะ
ใจ
แสดงว่า 4R น่าจะเบาไปนิดนึงน่า
เหมาะแล้ว
เรา
จะต้อง 5R
ต้องใช้ 5R มีใส่ด้วยว่ะ
เฮ้ย tempo
แขนหักเลยเมื่อกี้
เฮ้ยกลับมาหน่อย
โอ้โห
บอกแล้วใช่ไหมว่าแฟร์เวย์นู้นไม่นับ ใช่เหรอกลางเป็ด
มัน กลางไปไปหนูหน่อยไกลด้วยนะ
นะครับ
รอหัวมาหน่อยรอหัวหน่อย
เฟดดี้เฟด
เป็นอยู่
รอไม่ได้วะ
สเปคมันไม่ได้จริง
มันไม่ได้จริง
เอะแฟร์เวย์นู้นอย่างเดียว
แต่ไกลนะ แต่ไกลนะ ball speed นี่606หมดนะ
โอ้โหโคตรไกล
310 โอ้ย320อ่ะ
จบรอบ2กันนะครับตอนนี้
โอ้โห
เต้ย
เอาอีกแล้ว
2 แต้มปอ3แต้มเฮ้ยผมนำ4แต้ม
พี่บูมนำ
รอบสุดท้ายมา เรากำลังจะเข้ารอบสุดท้าย
โอ้โห
สงสัยเต้ยต้องเลี้ยงชานม
จริงนะเนี่ย
speed เยอะก็อย่างนี้แหละ
ไม่แรงเกินไปนะเรา
QI 35เมื่อกี้รอบที่แล้วตี max
แม็กซ์รอบนี้
ใช่
รอบ
ธรรมดา
แม็กยังไม่อยู่เลยอ่ะเมื่อกี้แม็กยังไม่อยู่เลย
นี้ตี QI 35
อ่ะ
อ่ะ
เวลส์เป็นกัน
ไหนๆแล้ว TPT ไปเลย
ชีวิตดีนะ
TPT ไปเลย
ดึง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  Ventus Red Ventus แดง
เวนตัสแด งโอ้โห
Ventus แดงกับ QI
ยังเดา
35
โอ้โ
ไม่ออก
ธรรมดานะครับ เดี๋ยวดูเป็นไง
ห หน้ามันจะตั้งจัดๆเลยอ่ะ
มารอบสุดท้ายปอจะจบวันนี้ที่กี่แต้ม
โอ้ยบูม เฮ้ย
เฮ้ยเบาดี
เนี่ยหลอบแปดป่ะอันนี้
โอ้โห
โอ้ยตรงมันเฮ้ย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 
วิ่งไปหน่อย9ถ้าสัก 26อ่ะรอด
อุ้ย
รอดตีไกลก็อย่างเงี้ย
พี่บูม
ยังอยู่ที่3แต้มเลยครับ
คือต้องเบากว่านี้
สปิน1,500พี่บอ
ตั้งแต่หยิบ QI มานี่
ทุกเม็ด
โอ้ยซ้ายเกิน
สายไป
เฮ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
กลับมากลับมาลูกกลับมาลูก
เอ้ยโอ้โห้
กลับมาโอ ต้องอย่างนี้เอ้ย
เอ้ยพอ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 
เอ้ยอยู่ว่ะ
เอ้ยเฉียวไว้ได้ไงวะ
เฮ้ย
เอา4แต้มครับพอขึ้น
301 เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ส่วนตัวแล้วอยากตีให้ขึ้น
อ๋ออันนี้เขาจะพยายามจะงัดแล้วนะ
เฮ้ยอันนี้ดูใสๆ
เอ๊ะ
ใช่วะ
โหใช่เหรอพี่
เออ5แต้มว่ะ เต้ย
สวยแล้ว
ต้องพึ่งพี่ไม่ให้ได้สักแต้ม
หน้าไม้ฟิลดีมากเลย
ว้าเอาละครับปอได้ไปเท่าไหร่2แต้มเท่ากับจบที่5แต้มนะครับปอจบที่5แต้มทั้งหมด9ลูกใช้ได้ใช้ได้
5 แต้มครับ เก่งมากพี่ชาย
เดี๋ยวมาดูรอบเดี๋ยวผมกับเต้ยครับรอบสุดท้ายของผมเพื่อหนีเต้ยออกไป
เก่งมากเก่งมาก เฮ้ยอยู่ด้วยกันก็ดี
หนีเต้ยก่อนหนีเต้ยก่อนเหลือหัว3หัวนะครับ โอ้โห
น่าจะโดนอันนี้แล้ว
Elite Triple Diamond ครับ
ของชอบเนาะอันนี้
Elite Triple Diamond
โอ้โห
เอ้ยหัว speed ตาม TPT
TPT
TPT T T P T
เต็ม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  เต็ม เต็ม
Elite Triple Diamond กับก้าน TPT นะครับ
โอเค
ผมว่าเขาน่าจะปรับให้ผมแข็งๆโป๊กๆแล้วหลบต่ำๆแน่เลยโอ้โหเอาตรงดูไม่ค่อยน่าดีเท่าไหร่
โหแบบเป็น combination ที่พี่บูมน่าจะตีไม่ได้เลย
มีสิทธิ์ฮุก มาขอได้แต้มหนึ่งอย่างน้อยอ่ะ โอ้ยขวา
ขวานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
กลับมากลับมากลับมา
นิดเดียวนิดเดียว
กลับมา
โอ้
ไม่นิด ไม่นิดละไม่นิดละ
ย
โอ้ยหนักมากครับ
แต่ไม่สายนะลูกนะ
โอ้
ไม่ใช่สายครับ25
เอาเล่นผมแล้วตีไม่ค่อยไหวแล้ว
ตบหน่อยตบหน่อย
ตบหน่อย
ตบตบตบหน่อย
โอเค
we go we go we go
ข้อมือข้อมือ ซ้ายตัดมาแล้ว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 
เฮ้ยโห
เหมือนจะได้
นี่พุ่งมากครับหยุดนะครับ หยุดนะครับ เฮ้ย
2-3
ขวาแล้วซ้ายแล้วมันเดี๋ยวมันตรงแล้วเดี๋ยวมันตรงแล้ว
เฮ้ย อันนี้คือ combo ที่
เต้ยมันเล่นผมแล้ว
น่าจะตีไม่ได้เลยจริงๆ
เต้ยมันเล่นผมแล้ว
เป็น combo ที่ไม่น่าจะรอดอ่ะ
โอ้โห
รับสเต็ป
เฮ้ยมันตรงนะ
ไม่ตรงแล้ว
อยู่ไปก่อน
คุณทำอะไรผม
นี่เอาหลอกปกติให้ด้วยนะ
ตีไม่ไหว
ปกติทุกอย่างปกติทุกอย่าง
ไม่ไหว ปกติทุกอย่าง
ศูนย์แต้มเลย
0 คะแนนเลย
4 แต้ม
โอ้4 แต้มอ้าว
มีสิทธิ์อ่ะดิ
ไอเวอร์เฮด
มารอบสุดท้ายเต้ยต้องได้2แต้มเพื่อเลี้ยงคู่อันนี้อยู่ที่เต้ยละปอ
แม็กมันไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะ
รอดแล้วมีอยู่2หัวสุดท้าย
โอเค
Elite Max
อืม
Elite Max ต้องคู่กับนั่นแล้วแหละ
เป็นตันแบ็ค
Ventus Black
เฮ้ย
ไอ้ยา Ventus Black
โอเค ขอสเปคหน่อย
Elite
อุ้ยแบ็คตีได้หมดอะอะไรก็ได้
Ventus Black ว่ะ
เหมือนดัดแบ็คเขาตีได้หมด
Ventus Black ว่ะเดี๋ยวหาให้ สถานการณ์ตอนนี้นะครับ คือเต้ยต้องได้อย่างน้อย 2 แต้ม เพื่อที่จะเสมอกับผม แล้วเราสองคนต้องหารเลี้ยงปอ ปอต้องกินชานม
ใช่
2 แก้ว
สรุปมันดีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ที่เราได้เนี่ย
แต่ถ้าเต้ยได้ 3 แต้มเท่ากับผมเลี้ยงคนเดียว แต่ถ้าเต้ยได้แค่แต้มเดียวหรือน้อยกว่าเต้ยเลี้ยงนะครับ วันนี้หวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับ เป็นการเล่นเฮฮาฮาที่ร้าน JPR 11 นะครับ ทุกวันพุธจะมี episode ออกมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเต้ยก็จะ create content มาเรื่อยๆกับปอนะ
เฮ้ย กลับมาลูก
เป็ด เป็ด
มาวะ
เป็ด
ตายได้ปอ ไม่มาวะ
ตายแล้ว
แต่ไกลจัดเลยอะ
ลูกมันลอยนานมาก
เออนานมากเลยอะ
สองลูกสุดท้ายดิ
ไม่แพ้คนเดียวแล้วครับที่แน่ๆมาลูก
4,000
มาลูก
โอ้โห
เรียบร้อยโรงเรียนคร
โอ้โหู
เรียบร้อยเขาเปิดประเด็นด้วยการ
โอ้โห
เลี้ยงชานมอ่ะปิดสวยๆหน่อยปิดสวยๆ
ได้ตบมือให้เลย
ลูกนี้ตรงเลย
คือ ได้ไปคนนู้นคนเดียวเลยอ่ะ
น่าจะดีป่ะ
อันนี้ดูโดนดีมาก
มันโด่งมาก
พอไม่มีอะไรจะโหแต่มันห่อไปเรื่อยๆนะ
เหมือนจะมาแล้วไม่มา
อ่ะ อ้าว เรียบร้อยนะครับ จบไปแล้ววันนี้กินอะไรดีกินอะไรดี
โอ้โหเศร้าอ่ะชานมไข่มุกครับหรือจะเอาบุฟเฟ่เลย
กินอะไรดี เดี๋ยวหาชานมไข่มุกสั่งมา โอเค
<laughs> สวัสดีครับ
อ่ะ จบแล้วไม่สวัสดีเลย
เริ่มใหม่ได้ไหม
ก็จบไปแล้วนะครับกับการแข่งขันเฮฮาฮาที่ร้าน JPR 11 วันนี้จบที่คะแนนปอชนะไป
ครับ
5 แต้ม
อืม
ผม 4 แต้ม
อืม
ส่วนคนที่ต้องเลี้ยงชานมไข่มุกเจ้าของ
ขอบคุณครับ
ซีรีส์นี้นะครับ JPR
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ
11 ใครอยากมากินชานมบ่อยๆ ก็มาตามมันแข่งได้นะครับ จะหาเกมการแข่งขันหรือรีวิวอะไรต่างๆ สนุกสนานเฮฮามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ
ครับ อืม
ก็ซีรีส์ใหม่Wednesday
อืม
Night by JPR 11 นะครับผมก็จะพยายามหาออกให้ทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มตรงที่ช่อง
ครับ ครับ
VASINTEEGOLF นะครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามชมหวังว่าทุกคนจะสนุก
ขอบคุณครับ
และก็ได้เห็นว่าที่ร้านนี้สามารถลองไม้ต่างๆ ได้เยอะมากๆ และเปลี่ยนได้เร็วมากนะครับ มาลองกันที่ JPR 11 สาขา
The Master Golf Bangkok ได้เลยครับ
โอเค แล้วก็มีสาขาอื่นๆอีก
มากมายก็แวะไปใช้บริการได้แต่ที่นี่น่าจะของเยอะสุด
มากมาย แล้วพบกันใหม่กับเรา
ได้ครับ
3 คนอาจจะไม่มีผมนะครับ ถ้าเป็นวันพุธ
มี
อาจจะถ้าเป็น
เดี๋ยวก็มี
เดี๋ยวเรา
วันพุธ
บ้างแหละ
จะใส่อินเสิร์ตทุกครั้ง
เดี๋ยวก็มีบ้างเป็น stand-in ใช่
อ๋อเอาหน้าแปะไว้
บอกลูกนี้พี่บุ๋มต้องว่าอย่างนี้แน่เลยอย่าลืมมีของแจกมีของแจก
โอเค มี ของแจกมีของแจกกดไลค์วิดีโอนี้ subscribe ช่อง
ครับ
VASINTEEGOLF แล้วไป
ครับ
follow IG JPR 11 แล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้จะแจกเสื้อยืด
ตัวนี้เลยปะ
ตัวใหม่ครับตัวใหม่
ตัวใหม่ตัวใหม่ JPR 11
แบบนี้แบบนี้
ทั้งหมด 3 ตัว
สามตัว
คอมเมนต์ข้างล่างนะครับว่าอยากเห็นเราทำอะไร เพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์คอมเมนต์มาเถอะ
ได้แล้วเดี๋ยวเราสุ่มแจกให้เหมือนเดิม
เนาะ โอเค
ได้ครับ3คน
ได้ครับผมฝากคอมเมนต์ไลค์
ได้ครับ
subscribe ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ
โอเค
ได้ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ร้าน
โอ้โห
ขอบคุณนะครับ
ครับ
สำหรับ
ชาไข่มุก
ชานมไข่มุกอร่อยเป็นพิเศษวันนี้
กินฟรี
บอกหวานน้อยไง
หวาน
80
โอน ผู้แพ้คนแรก
ไม่น่าเลยอ่ะ นี่ไม่อยู่แฟร์เวย์เลยอยู่แฟร์เวย์นู้นน่ะดิ
อร่อย อร่อยอร่อย